สวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจโอโซนนะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำอินเวอร์เตอร์ เพียวไซเวฟรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่เรารีวิวก็จะเป็นรุ่นสีบรอนซ์นะครับที่ว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับมีทั้งสีบรอนซ์แล้วก็สีดำนะครับแต่รุ่นนี้นะครับตั้งแต่รุ่นเล็กถึงรุ่นใหญ่ก็จะเป็นสี ดำล้วนนะครับ มีตั้งแต่ 4,000 วัตต์นะครับ 5,000 วัตต์ 6,000 วัตต์ แล้วก็ 7,000 วัตต์นะครับ ของยี่ห้ออาจจะอ่านยากทีนี้นะครับไว้พอประมาณนะครับชื่ออ่านยากนิดนึงแต่เป็นอินเวอร์เตอร์คุณภาพสูงนะครับแล้วก็ดูหัวเขานี่ใหญ่มากนะครับลองเทียบ รุ่นเก่านะครับนี่หัวรุ่นนี้นะครับเจออันนี้โห สายไฟเข้าใหญ่มากนะครับ แต่ body นะครับวัตต์เท่ากันตัวนี้ body จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ body จะเล็กกว่าจะบางกว่าครับแต่บางกว่าแต่ยาวกว่านะครับ แล้วก็ที่แน่ๆก็คือมีจอ ทั้งไฟ12 220 ไฟ DC และ AC นะครับทุกจอนะครับอันนี้เราต่อตัวอย่างให้ดูครับนี่มีเหมือนกันทุกจอนะครับ นี่ครับ มีทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ สั่งดูให้ดีครับว่าระบบใช้ 12 หรือ 24 นะครับมีทั้ง 12 และ 24 โวลต์นะครับ ก็ ถ้าเดี๋ยวเราจะ รีวิวให้ดูว่าแต่ละรุ่นมันใช้งานได้ประมาณกี่วัตต์นะครับเราแจ้งนิดนึงครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยอย่าง 4,000 วัตต์ก็คือใช้งานต่อเนื่องคือ 2,000 วัตต์นะครับเป็นวัตต์ peak นะครับ 5,000 วัตต์คือ 2,500 วัตต์ 6,000 วัตต์ก็คือ 3,000 วัตต์ 7,000 วัตต์ก็คือ 3,500 วัตต์ ก็ มีรถเนี่ยเราสร้างมาไวรู้สึกว่ามันจะแจ้งมา 1,500 จริงได้ 2,000 วัตต์นะครับเดี๋ยวเรา test วัตต์ค่าวัตต์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราทำการ test ค่าวัตต์ให้ดูนะครับ เราทำการ เอาอินเวอร์เตอร์มา test กำลังวัตต์กันนะครับหลักการง่ายๆนะครับก็คือเราใช้ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์นะครับต่อพ่วงปลั๊กนะครับแล้วก็ ผ่านเตารีด1ตัวนะครับ เตารีดนี่ก็กินเป็นพันวัตต์แล้วนะครับแล้วก็ไอตัวเป่าลมร้อนนี่กินถึง 2,000 วัตต์เลยนะครับ แต่เราจะเร่งไม่หมดนะครับเราต้องค่อยๆเร่งเพราะ2ตัวกำลังมันเกินตัวนี้อยู่แล้วแล้วก็ ใช้ clamp meter นะครับ clamp meter เป็น clamp DC ปรับไปที่ 400 แอมป์นะครับแล้วต่อด้วยแบตลิเธียมนะครับก็คือ หลักการชั่งก็คือเอาแอมป์คูณกับโวลต์นะครับ เราใช้แบตลิเธียม 13 โวลต์นะครับก็จะคูณด้วยกำลังแอมป์ที่เราโหลดได้นะครับเราทดสอบแล้วก็จะเป็นวัตต์นะครับเราก็เตรียมเครื่องคิดเลขไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการ test ให้ดูว่ารุ่นเนี้ยเราบอกว่าได้ถึง 2,000 วัตต์เต็มอ่ะมันจะถึงไหมครับเดี๋ยวทำการ test ให้ดูนะครับ เราทำการ test รุ่น 4,000 วัตต์เลยนะครับนี่ครับก็ก่อนอื่นก็เปิด เตารีดก่อนนี่ครับเปิดเตารีดครับ กินไฟ 80 กว่าแอมป์นะครับ เราก็เปิดทึบตัวเป่าลมร้อนเลยนะครับ นี่ครับ160 แอมป์ครับสูงสุดนะครับ160 แอมป์นะครับ นี่ครับ คูณกันเลยนะครับ160นะครับแอมป์นะครับคูณด้วยโวลต์นะครับคูณ13โวลต์นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ 2,080 วัตต์นะครับนี่ครับ รุ่นนี้เราบอกว่าได้ถึง 2,000 วัตต์นะครับคือตีมาครึ่งๆนะครับก็ได้ 2,080 วัตต์นะครับ ทำงานได้วัตต์จริงนะครับก็การันตีให้เลยนะครับลองกัน test ให้เห็นๆนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือวัดให้ดูนะครับ จริงๆแล้ว 2,000 วัตต์นี้ใช้งานได้เยอะมากนะครับเครื่องทำความร้อนเครื่องมือช่างนะครับได้เกือบทุกชนิดเลยครับสว่านหินเจียตัวตัดเหล็กเลื่อยวงเดือยอะไรเงี้ยใช้ได้นะครับ พวกกาต้มน้ำร้อนหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนเตารีดใช้ได้หลากหลายเลยนะครับเราสามารถแอร์ 9,000 BTU ยังเปิดได้เลยนะครับวัตต์ขนาดนี้ครับแต่เราแนะนำรุ่น 5,000 วัตต์ขึ้นไปดีกว่าถ้าจะใช้แอร์นะครับเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมันต้องเพื่อเหลือเพื่อคาดนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราดูรุ่นถัดไปเลยนะครับโอเคครับ ต่อไปมา test รุ่น 5,000 วัตต์เลยนะครับก็ 5,000 วัตต์นะครับเหมือนเดิมครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราลองนี้เป็นขนาด 3,000 วัตต์ครับไดร์เป่าลมร้อน 2,000 วัตต์นะครับแล้วก็ เตารีด 1,000 วัตต์นะครับก็มา test ดูว่า จะได้พลังงานกี่แอมป์นะครับ ต่อกับแบตลิเธียมนะครับจริงๆแบตลิเธียมนะครับมัน 13.7.8 โวลต์นะครับเราตีที่ 13 โวลต์บางคนว่าทำไมรุ่น 12 โวลต์ไม่เอาแอมป์12 คูณด้วย พลังงานแอมป์เพราะว่าแบตลิเธียมมันแอมป์โวลต์มันสูงนะครับถ้าเป็นแบตรถยนต์เราต้องคูณด้วย 12 นะครับแต่นี่แบตลิเธียมครับมันชาร์จเต็มมันเกือบ 14 โวลต์เลยนะครับเรา test เพื่อต้องการพลังงานสูงสุดนะครับเลยต้องเอาแบตลิเธียมครับจะได้รู้ว่ากำลังวัตต์ที่แท้จริงมันได้กี่วัตต์นะครับ วัดแล้วครับก็ลองเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เปิดเครื่องนะครับนี่ครับ เนี่ยเปิดเครื่องก่อนพอดีเราไม่ได้เปิดรอไว้นะครับนี่ครับไฟขึ้นแล้วนะครับ ก็ เปิดนี่ครับ เตารีดติดแล้วนะครับ80 กว่าแอมป์นะครับแล้วก็เปิดเครื่อง เป่าลมร้อนเลยครับเปิด190 แอมป์นะครับสูงสุดนะครับ192นะครับ192นะครับ 192 192 คูณ 13 โวลต์นะครับ เท่ากับปึ๊บ 2,496 นะครับ ก็ตีว่า 2,500 ครับ แค่ขาดแค่ 4 วัตต์เองนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตีมา 2,500 วัตต์นะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ก็เปิดแอร์ 9,000 BTU ได้สบายแล้วนะครับ ใช้ไฟในบ้านได้ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าหลากหลายเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมา test รุ่นต่อไปเลยนะครับ เรามา test รุ่น 6,000 วัตต์กันนะครับ แต่เราก็ต้องเพิ่มอุปกรณ์นะครับ นี่ครับ มีเตารีด มีไดร์เป่าลมร้อนครับ อันนี้กินไฟ 2,000 วัตต์ อันนี้ก็1,000 วัตต์ก็3,000 วัตต์เข้าไปแล้วครับ แถมไดโวอีกหนึ่งตัวนะครับ เราเปิดพร้อมกัน 3 อย่างนะครับ จะดู test ว่ารุ่นนี้ใช้ไฟได้กี่วัตต์กี่แอมป์นะครับ นี่ครับ เราก็ปรับเปิดเตารีดก่อนเลยนะครับ นี่ครับ กินไฟ 80 กว่าแอมป์นะครับ เปิดด้วยไดร์เป่าลมร้อนเลยนะครับ นี่ครับ 240 แอมป์นะครับ 240 แอมป์นะครับ เราคูณเลยครับ 240 นะครับ เป็นลิเธียม 13 โวลต์กว่า เอา 13 โวลต์นะครับ คูณ 13 นะครับ 240 คูณ 13 นะครับ เท่ากับ 3,120 แอมป์นะครับ เฮ้ย 3,120 วัตต์นะครับ เรียกว่า นี่ครับ เขาว่าได้ 3,000 วัตต์เกินนะครับ 3,000 วัตต์ เรียกว่าเต็มๆนะครับ เปิดแอร์ 9,000 BTU 2 ตัวยังเหลือๆนะครับ ยังแบบใช้ในบ้านนี้สบายนะครับ ครับ แน่นอนเลยนะครับ บางรุ่นตีวัตต์มาสูงๆ แต่ใช้งานจริงได้ไม่กี่วัตต์ครับ อันนี้ของแท้นะครับ เรา test ให้ดูกันเห็นเลยครับ เดี๋ยวเรามา test รุ่นอื่นต่อนะครับ ต่อไปนะครับ จะ test รุ่นใหญ่นะครับ 7,000 วัตต์เลยนะครับ ซึ่งวัตต์แท้ๆคือ 3,500 วัตต์นะครับ จะได้ถึงจริงแล้วเปล่านะครับ เราต้องใช้เครื่องมือเยอะเลย มีทั้งเตารีดไดร์เป่าลมร้อน ไดโวหินเจียนะครับ ว่ากันมาเต็มครับ อันนี้ทะลุ 3-4 พันวัตต์เลยนะครับ เรียกว่าเยอะมาก ถ้าเปิดกันสุดๆนี้ 3-4 พันวัตต์เลยนะครับ จะ test ดูว่าจะได้กี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดเตารีดก่อนเลยครับ นี่เตารีดก่อนปึ๊บกินไฟ 80 กว่าวัตต์นะครับ เราเปิดเอาทุกอย่างเลย รวมกันมาเลยครับ นี่ครับ ได้กี่แอมป์นะครับ เอาทุกอย่างเลย นี่ครับ 285 แอมป์นะครับ 288 290 นะครับ โอเคครับ 290 แอมป์นะครับ ครับ 290 แอมป์นะครับ เมื่อกี้ peak ไป 300 กว่าแอมป์เลยนะครับ เรียกว่า peak ไปเยอะมากครับ เราเอา290 แอมป์ตามที่เราได้ต่อเนื่องนะครับ 390 นะครับ คูณ 13 เท่ากับ 3,770 แอมป์โอ้โห 7,000 วัตต์นี่แรงจริงครับ ได้ 3,700 เลยนะครับ เรียกว่าแอร์ 9,000 BTU เปิดได้ถึง 3 ตัวเลยนะครับ รุ่นนี้ครับโอ้โห เรียกว่าโหดจริงนะครับ ตัวนี้นะครับ แรงจริงนะครับ ใครมีงบพอซื้อ 7,000 วัตต์นี่คุ้มมากเลยนะครับ แรงจริงแรงสะใจนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครมีงบเท่าไหร่ก็จัดได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง test อย่างอื่นนะครับ เราทำการเอารุ่น 6,000 วัตต์นะครับเพราะลูกค้าชอบถามมาว่าใช้กระตู้เชื่อมได้ไหมนะครับ นี่ครับทำการใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยครับนี่ครับ อย่าเร่งไฟแรงมากนะครับ เอาเร่งพอประมาณนะครับ เพราะว่าพลังงานทางเลือกครับตู้เชื่อมมันกินไฟมหาศาลยิ่งกว่าแอร์ครับเท่ากับแอร์2-3เครื่องครับตู้เชื่อมครับเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ นี่ครับ การเชื่อมคนเชื่อมแบบแต้มๆครับ นี่ครับ คนแต้มๆไปอย่างนี้นะครับ การเชื่อมด้วยอินเวอร์เตอร์อย่าไปพยายามอย่าไปลากครับ เชื่อมแต้มๆครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าลากมากมันจะตัดได้นะครับ เพราะว่าตู้เชื่อมกินพลังงานมหาศาลนะครับก็เรียกว่าเอาไปใช้แก้ขัดตามที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็โอเคนะครับ อ่ะก็สรุปกันเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ชุดนี้นะครับ ก็ เลือก กำลังวัตต์ตามการใช้งานเลยครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็มีราคานะครับ 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาท 5,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทนะครับ เราแจ้งราคาเป็นกว่าๆเบื้องต้นนะครับ ส่วนราคารายละเอียดจริงๆ ก็ไปดูใต้คลิปใต้วิดีโออีกทีนะครับ เป็น pure sine wave แท้นะครับ สินค้ามีประกันครับ พังแล้วซ่อมได้นะครับ ไม่ต้องห่วงมีบริการหลังการขายนะครับ ซื้อบางที่ขายอย่างเดียวไม่มีการรับซ่อมครับ แต่ที่นี่ ขายแล้วต้องรับซ่อมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าขายขาดอย่างเดียวนะครับ สามารถ ซ่อมแซมได้ในยามพังมาแล้วสินค้าก็มีประกันให้ด้วยนะครับอ่ะก็ใครเอาไปใช้งานอะไรมีพูดง่ายๆมีงบซื้อวัตต์สูงได้ยิ่งดีอินเวอร์เตอร์ไม่ต้องคิดมากครับ ยิ่งวัตต์สูงก็ยิ่งทนครับกำลังเหลือการใช้งานเยอะๆก็ดีกว่าซื้อกำลังที่มันใกล้เคียงกับการใช้งานครับเอาให้มันเหลือไว้ก็ยิ่งดีครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับรีวิวให้ฟังประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับครับ สวัสดีครับ